ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเราไม่มีเรื่องบังเอิญ โดยเฉพาะ ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา ล้วนมีที่มาทั้งนั้น เมื่อปีห้าหก ที่ปวดมากตรงฝ่าเท้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ย จะเหยียบพื้นแล้วเดินเลยไม่ได้นะล้มเลย มันเจ็บเสียบแทงเข้าไปจี๊ดตรงฝ่าเท้าอ่ะ แล้วเวลานั่งรถไปไหนนะแล้วเวลาจะลงรถเนี่ยเหยียบพื้นลงเนี่ย เหยียบพื้นแล้วเดินเลยเนี่ยล้มเลย ขามันชา ที่เคยเป็นแบบนั้นอยู่เป็นปีเลยนะไปหายามากินก็ไม่หายด้วยนะ ก็เลยไปให้หมอนวด มันเจ็บตรงฝ่าเท้าที่จะไปหาส้นนะทุกคนโทษนะ เจ็บมากเสียบแทงจี๊ดขึ้นมาเลยพี่นะไปให้หมอนวด สองชั่วโมงรู้ไหมระบม นวดเสร็จเดินออกมาน่ะระบมมากกว่าเดิมอีก ไม่หายรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นก็เลยไม่ไปนวดยาก็ไม่กินก็มานอนคิดว่า มันเป็นเพราะอะไรอ่ะไอ้ที่เจ็บอยู่เนี้ยมันเป็นเพราะอะไร รู้ไหมพอพี่ถามตัวเองนะแล้วมันมีภาพแวบหนึ่งแวบเดียวนะ ตอนที่ฝนอายุได้ประมาณสิบสามปี ฝนเคยฝึกที่จะถักหมอนทุกเวลาเขาจะบวชนาคหรือขึ้นบ้านใหม่อ่ะเราจะมีหมอนที่ถักจากไหมพรมอ่ะ แล้วเวลามีงานบวชมีงานนาคก็จะเอาหมอนเนี่ยไปช่วยเขาไปทำบุญกับเขาวันนั้นน่ะฝนถักหมอนอยู่บนบ้านย่านั่งอยู่กับพ่อกับแม่ พ่อน่ะเอาเท้าถีบมาที่ฝน เหมือนจะหยอกก็ไม่หยอกนะเพราะว่าทำแรงหยอกด้วยทำแรงด้วยแล้วฝนก็ป้องกันตัวเองเนาะฝนก็ทำเข็มเงี้ยกันตัวเองทีนี้รู้ไหมว่าฝนทำไปเงี้ยมันไปแทงเข้าตรงส้นน่ะ มันไปแทงเข้าตรงส้นตรงฝ่าเท้าพ่อ ลึกด้วยทีเนี้ยมันก็เลยดึงออกนะพ่อแกเจ็บเนาะแกก็ร้องเลยที่ว่าฝนก็ค่อยๆดึงดึงเข็มออก ไอ้หัวเข็มใหญ่ๆน่ะที่ถักหมอนไหมพรมน่ะ ดึงออกมันดังกึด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 โอ้ยดึงไม่ออกเลยตรงนั้นเนื้อส้นรู้สึกว่าแบบเนื้อหนามากอ่ะเป็นเหมือนเอ็นเลยอ่ะดึงออกนี่ดังปุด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 อุ้ยไม่ออกเว้ยทีนี้ฝนก็ตกใจเดี๋ยวทีเนี้ย ทีนี้ฝนรู้ตัวนะกูโดนแน่ดูหน้าพอแล้วกูโดนตีแน่ ฝนรีบวิ่งไปนอกชานบ้านย่าแล้วฝนก็กระโดดลงมา ชั้นสองเลยนะแล้วก็กระโดดลงไปตรงโอ่งอีกชั้นหนึ่งกระโดดจากโอ่งลงมา <laughs> กระโดดตรงโอ่งอ่ะลงมาพื้นอีกชั้นหนึ่ง อยู่ไม่ได้เว้ยเรื่องอะไรอยู่ให้ตีอ่ะคนฉลาดอย่างพี่อ่ะต้องหนีไปตั้งหลักก่อน <laughs> ภาพนั้นแหละที่ผุดขึ้นมาให้พี่เห็นแวบหนึ่งว่า พี่เคยใช้เข็มอะแทงฝ่าเท้าพ่อ แทงตรงส้นอะ แล้วที่พี่ปวดที่เป็นอยู่เป็นปีอะเป็นจุดเดียวกับที่พี่ทำพ่อเลยที่ เห็นไหมว่ากรรมไม่ได้ต้องรอชาติหน้าเลยไม่ต้องรอแล้วตายแล้วเกิดใหม่ด้วยกรรมทุกวันเนี้ยไว้พี่ถึงได้พูดตลอดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคนเราไม่มีเรื่องบังเอิญแต่ใครจะรู้หรือไม่รู้ใครจะจำได้หรือจำไม่ได้แค่นั้นเอง กรรมใครทำก็ต้องได้รับมันจะมาในรูปแบบต่างๆจนวันหนึ่งนะพี่ชดใช้ความเจ็บปวดนั้นรู้ไม่เป็นปี พี่ถึงได้หาย อีตอนจะหายหายแบบง่ายๆ มันหายให้เห็นเลย พี่ถึงได้บอกตลอดว่าไม่มีใครอยู่เหนือกรรม แล้วมีใครที่รู้สึกไหมว่าตัวเองเจ็บปวด เจ็บป่วยอยู่ทุกวันเนี้ยเป็นเพราะผลกรรม ใครที่พอจะสำนึกได้มีไหมมาเขียนมาเล่าพี่ฟังด้วย พี่จะรออ่าน